ฝันว่าขับรถนะครับ มีคำทำนายฝันว่าดังนี้นะครับเขาบอกว่าในสมัยโบราณยังไม่มีรถยนต์จึงเปรียบเหมือนรถยนต์เป็นสัตว์พาหนะนะครับ ช้างม้าวัวควายหากฝันหรือมีลางบอกเหตุนะครับ รวมทั้งมีนิมิตให้เห็นตัวเองขับรถนะครับ หรือคนอื่นขับรถหรือขับรถในลักษณะเรื่องราวอื่นใดนะครับ โหราจารย์ท่านถอดคำทำนายนะครับ แต่โบราณเอาไว้ว่าอาจจะต้องออกเดินทางไปยังสถานที่ห่างไกลนะครับ หรือเดินทางไปแดนไกล แต่ระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับ ส่วนเลขมงคลในคำนายฝันก็คือเลข สี่แปดหก ครับ แล้วก็เลข เจ็ดเก้าศูนย์ ครับ แล้วก็เลข สามสอง ครับ แล้วก็เลข ศูนย์เก้าสอง ครับ แล้วก็เลข สี่สามห้า ครับ แล้วก็เลข สี่สี่ ครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนตอนนี้จะขออนุญาตจบลงแค่นี้ก่อนครับ ด้วยละครับ ผม ผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรกรหมอดูมิทิมนี่ สวัสดีครับ